ครับผมแล้วก็มา เล่าเรื่องจริงอิงนิทานเล่มหนึ่งนะฮะโดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำกันต่อนะครับผมก็จะเอาหนังสือ เอา เรื่องจริงอิงนิทานที่หลวงพ่อเขียนไว้เนี่ยมาอ่านให้ฟังนะฮะ ทีนี้นอกจากผีแขกแล้วผีที่อาละวาดที่วัดบางนมโคน่ะ ความจริงมีผี เคยพบมามากมายก็มีผีเจ้าอ้วนอีกตัวหนึ่งไอ้เจ้าคนนี้มันเป็น เจ๊กไม่ทราบว่าชื่ออะไรเพราะป่วยมาจากกรุงเทพทั้งตัวอ้วนใหญ่ทั้งสูงมารักษาไม่กี่วันเวลาเขานำมาหลวงพ่อปานก็บอกว่าคนนี้รักษาไม่ไหวถึงวาระซะแล้ว แกก็มาอยู่ไม่ได้ไม่กี่วันแกก็ตายเจ้าอ้วนเนี่ยเป็นผีดี ตามธรรมดาถ้า พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเจ้าอ้วนจะไม่เคยแผลงฤทธิ์แผลงเดช แล้วต่อมาตอนตีหนึ่งตอนที่หลวงพ่อปานไม่อยู่ไปก่อสร้าง ที่เขาวงพระจันทร์ไปคุม ที่เขาวงพระจันทร์ประมาณ2 เดือน ระยะนั้นพระผู้ใหญ่ไม่อยู่หลวงพ่อเล็กรองลงมาก็ไม่อยู่ไปด้วยกัน พระอาจารย์ฉัตรที่มีพระ อาวุโสมากทางกรรมฐานเก่งมากพอคุ้มครองได้ก็ไม่อยู่พระอาจารย์เจิมก็ไม่อยู่เหลือแต่พระประเภทอาตมานั่นแหละ ประเภทคนพูดน่ะเหลือแต่พระประเภทอะไรล่ะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ครึ่งพระครึ่งคนคือว่ามีพระเป็นส่วนน้อยมีสภาพเป็นคนเสียส่วนมากก็แล้วกัน ยังเป็นพระไม่เต็มทีนี้ บรรดาพระทั้งหลายผู้ที่อยู่ด้วยกันนั้นก็มีสภาพเท่ากัน ศักดิ์ศรีเท่ากันแต่เป็นพระลูกวัดเล็กๆแกก็ตลกขนองของแกไปตามเรื่อง คุยเฮคุยฮาไปตามจังหวะ ประเภทแมวไม่อยู่หนูขนองนี่เป็นเรื่องธรรมดานะ ก็เอาคนมาทำพระนี่ ยังเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น เป็นอย่างนี้อยู่หลายวันแต่สำหรับพระผู้พูดเนี่ยไม่ชอบคุยกับพวกนั้น กับพระเพื่อนอีก 3-4 องค์ชอบสงัดก็หลบเข้าไปอยู่ในป่าช้าบ้างนั่งเล่นกันที่ศาลาบ้างศาลาท่าน้ำบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งทรัพย์สินที่หลวงพ่อปานทิ้งไว้ กลางบริเวณหน้าวัดทั้งเหล็กทั้งเครื่องมือทั้งไม้ทั้งหน้าวัด ทั้งซุงอีกก็มีมาก วันหนึ่งเพื่อนสองคนยังอยู่ในป่าช้าแล้วผู้พูดก็มานั่งเล่นที่ชิงช้าเด็กนักเรียนเขามีชิงช้าให้เล่นก็มานั่งอยู่ที่ชิงช้าเดือนหงายความประสงค์ก็มานั่งคุมของ อยู่ที่กลางวัดนั่นแหละเพราะมีคนผ่านไปมา ก็มีนักเลงมาขโมยของคนหนึ่งชื่อเจ้าอะไรนึกไม่ออกดูเหมือนว่าจะเป็นเจ้าพุ่ม เดินมาก็ถามว่าเฝ้าของหรือก็ตอบว่าไม่ได้เฝ้าหรอก แต่ยังไม่หลับก็เลยมานั่งเล่น เขาก็เลยบอกว่าไม่ต้องเฝ้าหรอกขอรับถามว่าทำไมเล่า บอกว่าพวกผมสั่งขโมยไว้หมดแล้ว ว่าของวัดบางนมโคเนี่ยกรุณาอย่าลักขโมยเพราะตัวเขาเองก็อยู่ตำบลนั้นถ้าใครจะลักขโมยของแล้วก็ให้ฆ่าเขาเสียให้ตายซะก่อน มิฉะนั้นแล้วถ้าใครลักขโมยของวัดบางนมโคเขาจะนำตำรวจไปจับเขาก็รับรอง ก็เลยว่าขอบใจพี่พุ่ม ดีแล้วช่วยกันรักษาทรัพย์สินของเรา เขาบอกว่าใช่ขอรับ มันจะลักขโมยของที่ไหนเนี่ยผมไม่ว่าหรอกแต่ของหลวงพ่อและของท่านใหญ่เนี่ย ไม่ควรจะลักท่านมีบุญคุณมาก นิมนต์ท่านไปจำวัดได้เลยก็เลยบอกว่าในพุ่มบอกว่านี่ <coughs> ก็เลยบอกในพุ่มไปว่านี่ฉันยังไม่ง่วงฉันจะนั่งเล่นของฉันในพุ่มแกก็เลยนั่งคุยด้วยครู่หนึ่งแล้วแกก็ไปธุระของแก ขณะที่คุยอยู่กับในพุ่มนั้น บนเสียงกุฏิก็คุยกันเอะอะโวยวายปรากฏว่าพระต้มน้ำร้อนกินกันแล้วก็เคี่ยวน้ำตาลกินกัน เมื่อในพุ่มลาไปก็ยังคุยกันเฮฮาก็นึกในใจว่าพระพวกนี้นะ บวชเข้ามาแล้วไม่ทำตนให้เป็นสมณสารูปไม่เคยคิดว่าตัวเป็นปูชนียบุคคล นี่แมวไม่อยู่หลวงพ่อไม่อยู่เสียหน่อยเดียว ทำตัวเป็นคนชั้นเลวไปได้ ชาวบ้านแถวนั้นถ้าได้ยินเข้าคงจะเสียดายข้าวมากๆเพราะว่าคนประเภทนี้ถ้าเป็นฆราวาสชาวบ้านเขาก็ไม่เลี้ยงนะ นี่เป็นพระนี่เขาเห็นแก่คงเห็นแก่ผ้าเหลืองจึงได้ใส่บาตรให้กินมิฉะนั้นก็เห็นแก่ความดีของหลวงพ่อปานหรือว่าความดีของหลวงพ่อเล็กหรืออาจารย์ฉัตรเขาจึงได้ใส่บาตรให้กิน นั่งนิ่งนึกในใจอยู่อย่างนั้นพระพวกนั้นก็เฮฮากันอยู่บนกุฏิรู้สึกว่าสัก10 องค์กว่าๆ ขณะเดียวกัน กับที่คิดไม่พอใจพระอยู่พวกนั้นเจ้าอ้วนแกก็เดินมาจำแกได้เพราะเดือนหงายจัดและก่อนที่แกจะตายแกก็มาป่วยก็เคยไปเยี่ยมแกไปถามอาการไข้เอายาไปให้เอาอาหารไปให้แกก็เดินมาใกล้ๆก็มายืนอยู่ข้างๆก็เลยหันไปถามว่าอ้วนมาทำไมล่ะแกก็เลยบอกว่า ท่านนั่งอยู่ที่นี่เหรอครับบอกตอบว่าใช่ก็เลยตอบว่าใครฮากันอยู่บนกุฏิครับบอก ก็เลยตอบไปว่าไม่รู้สิ ก็พวกนั้นแหละ อ้วนจะทำไมล่ะเขายกมือไหว้บอกว่า เขาก็ยกมือไหว้บอกว่าท่านครับ ท่านสององค์อยู่ในป่าช้าเหรอครับเงียบสงัดดีเหลือเกิน แล้วท่าน กลับอยู่นี่ไม่เฮไม่ฮาแต่พระพวกนั้นเลวจริงๆเดี๋ยวผมจะจัดการปราบให้ ก็เลยถามว่าอ้วนจะไปทำอะไรเขา อย่าไปหลอกให้เขาตกใจนะ ดีไม่ดีหลวงพ่อไม่อยู่รักษาไม่หายเกิดตายขึ้นมาจะยุ่ง เขาก็เลยบอกว่ายังไม่ถึงอย่างนั้นหรอกครับผมเอาแต่พอหวาดหวาดให้เลิกหากันได้เท่านั้นแหละครับ ผมจะไปช่วยปราบ ในเมื่อท่านปราบไม่ได้ผมจะปราบเอง ก็เลยบอกว่าคนมันรุ่นเดียวกันจะไปว่าเขาได้ยังไง ว่าเขาไม่ได้หรอกเขาก็เลยอาสาว่าท่านนั่งอยู่ที่นี่แหละครับผมขึ้นไปเดี๋ยวเดียวเงียบ เขาก็เดินขึ้นไปเมื่อเดินขึ้นไปแล้วก็ปรากฏว่าสักครู่เดียวประมาณ10 นาที เสียงบนกุฏิโครมครามโครมครามผู้พูดเองก็คิดว่าพระชกกัน เสียงดังกึกก้องถึงป่าช้าเสียงตึงตังโครมครามเจ้าสององค์เพื่อนกันที่อยู่ในป่าช้าก็รีบวิ่งออกมาคิดว่าพระชกกันผู้พูดเองก็วิ่งขึ้นไปนึกว่าเอ๊ะนี่อะไรกันเจ้าอ้วนมันจะไปปราบพระทำไมพระจึงได้ชกกันตีกันแบบนั้น เมื่อขึ้นไปแล้วปรากฏว่าไม่พบพระสักองค์ เจ้าเพื่อนอีกสององค์ก็ตามมาพบกันพอดีก็เลยถามว่าได้ยินเสียงพระเอะอะทำอะไรตึงตังโครมครามไหมก็บอกว่า ได้ยินคิดว่าพระชกกันหรือตีกันนี่แหละ ได้ยินเสียงฮ่าฮ่าเข้าใจว่าพระอาจจะขัดคอกันชกตีกันลากระมังแล้วนี่ไปไหนกันหมดไปหาที่กุฏิทุกองค์ไม่มีสักองค์ หาไปหามาเอาไฟฉายฉายดู ไปดูใต้ตู้พระประธานที่หอสวดมนต์เขายกพื้นไว้สักประมาณสัก70 เซนเห็นจะได้ประมาณนั้นเข้าไปฉายไฟตรงนั้นเพราะว่าที่ตู้นั้นมีพระเต็ม เขายกพื้นสูงหลวงพ่อปานท่านยกพื้นไว้พระสงฆ์ทั้งหมดไปนอนขดกันอยู่ใต้ตู้ตู้ใหญ่มากเป็นตู้เต็มห้องนอนรวมกันอยู่ในนั้นหมด ไปเห็นแล้วก็เลยเรียกให้ออกมาได้ยินเสียงเป็นคนเป็นเสียงผู้พูดกับเสียงเพื่อนเขาจำได้เขาก็ออกมา ถามว่า ทำไมเข้าไปนอนใต้ตู้ล่ะทุกคนก็รายงานว่า แสดงว่าอาการหวาดกลัวยังกลัวอยู่มากเจ้าอ้วนมันทำพิษนะสิถามว่าทำพิษยังไงแกก็รายงานบอกว่า ขณะที่กำลังเคี่ยวน้ำตาลกันอยู่นั้น ก็เจ้าเด็กนั่นน่ะเห็นหน้าเจ้าอ้วนกันก่อนทุกคนบอกว่าผีไอ้อ้วนผีไอ้อ้วน พระก็ถามเด็กว่าไอ้อ้วนทำยังไงก็ตอบว่ามันส่องหน้าเข้ามาใกล้ๆใกล้หม้อเคี่ยวน้ำตาล แต่พระก็มองไม่เห็นฉายไปก็ไม่เห็นตะเกียงส่องไปก็ไม่เห็นแต่เด็กก็ชี้ให้ดูว่าไอ้อ้วนไอ้อ้วนมันมานั่งใกล้ๆแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาเด็กเคี่ยวน้ำตาลเสร็จประเคนพระพระจะฉัน แต่เจ้าพระคุณเจ้าอ้วนก็ไปนั่งข้างวง คือเข้าเรียงตัวเหมือนกันเข้าวงกับเขาด้วยเหมือนบอกว่าขอกินมั่งสิขอกินบ้างสิ กินคนเดียวยังไงล่ะแบ่งอ้วนกินบ้าง ไอ้อ้วนยังไม่ได้กินเลยเท่านั้นเองพระเจ้าพระคุณพระพอแน่ใจว่าเป็นไอ้อ้วนแน่ เพราะเจ้าอ้วนมันเป็นผีนี่ก็ลุกขึ้นวิ่งกันตึงตังตึงตังเข้าใจว่าตีกันแต่ความจริงไม่ได้ตีวิ่งหนีเจ้าอ้วน พอวิ่งหนีไปไอ้อ้วนก็สกัดทางประตูกุฏิใครจะออกใครจะเข้ากุฏิก็ไม่ได้ไอ้อ้วนยืนขวางประตู ในที่สุดพวกนั้นเห็นท่าว่าไปไหนไม่รอดก็เลยวิ่งไปคุดคู้อยู่ใต้พระพุทธรูป เจ้าอ้วนมันก็วิ่งเข้าไปไม่ได้ความจริงมันจะเข้าไปก็ได้แต่เป็นการล้อเท่านั้นเป็นการขู่แล้วก็หายไป ก็เลยบอกกับพระว่าพวกท่านมีความประพฤติไม่ดีทีหลังอย่าทำอย่างนี้อีกเจ้าอ้วนมันรำคาญ นี่มันนั่งไปนั่งบนอยู่กับผมนะผมนั่งอยู่หน้าวัดที่ชิงช้านั่น มันก็บอกว่าพวกท่านเนี่ยมีความประพฤติไม่ดีมันจะมาปราบ ก็เลยสำทับต่อไปว่า หากว่าท่านทำความชั่วแบบนี้แล้วก็บางทีมันจะจัดการยิ่งกว่านี้นะขอรับ เป็นอันว่านับแต่นั้นเป็นต้นมา พระก็สงบเพราะอำนาจผีปราบ เอาล่ะท่านผู้ฟังสำหรับเรื่องเจ้าอ้วน และวันนี้ก็ยุติเพียงเท่านี้ใช้เวลามาเกือบชั่วโมงเหลืออีก3 นาที ก็1 ชั่วโมงยุติกันเพียงเท่านี้วันหลังคุยกันใหม่ เอาล่ะสำหรับวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านสวัสดี ครับก็เป็นเรื่องเล่า ในเรื่องจริงอิงนิทานเล่มหนึ่งของหลวงพ่อฤาษีลิงดำหรือหลวงพ่อพระราชพรหมยานของเรานะครับ เดี๋ยวในตอนต่อไปผมก็จะเอาเรื่องต่อไปมาอ่านให้ฟัง